สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดังหวยซอง มาวิเคราะห์ให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อม มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเรื่อง ที่มี ข้อห้ามตัดผมตัดเล็บในวันพุธ ไม่ใช่แค่เพราะดวงจะซวยหรือโบราณถือกันว่าเป็นการมิบังควร ในยุคสมัยนี้ที่มีเรื่องของโซเชียลมีเดีย อิสระเสรีภาพ ไม่มีเส้นไหนที่จะเป็นข้อกั้นข้อห้ามในระหว่างยุคของคนปัจจุบัน ทำให้ข้อห้ามเรื่องการตัดผมในวันพุธดูจะเลื่อนลอยและถูกมองข้ามไปเหมือนกับความเชื่อ ที่คนโบราณห้ามไว้อีกหลายเรื่อง ซึ่งคนสมัยนี้จะเพิกเฉยและมองข้ามพรึ ซึ่งอีกส่วนก็เชื่อแบบไม่เข้าใจทำไมต้องห้ามตัดผมวันพุธทำไมต้องห้ามโน่นห้ามนี่มากมาย โดยที่ไม่มีเหตุผลเราจะมาแถลงไขให้ทุกคนได้ทราบกันว่าเพราะอะไร คนโบราณจึงห้ามตัดผมในวันพุธ เมื่อก่อนร้านตัดผมแทบทุกแห่งโดยเฉพาะบาร์เบอร์ร้านตัดผมผู้ชายมักจะปิดทำการในวันพุธแต่อาจจะมีร้านซาลอนที่เป็นของผู้หญิงมักไม่ได้ปิด ซึ่ง ไม่ได้มาตัดผมอย่างเดียวอาจจะเป็นการแต่งให้ทรงสวยอนุโลมให้เปิดได้แต่ในสมัยนี้หลายร้านโดยเฉพาะในห้างเปิดให้บริการด้วยข้อกำหนดของห้าง บนพื้นฐานของเศรษฐกิจสมัยนี้ และด้วยเหตุผลอะไรอื่นในสมัยก่อนคนโบราณมักมีข้อห้ามต่างๆออกมามากมาย เพื่อให้เด็กๆหรือคนรุ่นหลังเกิดความเชื่อไม่กล้าที่จะทำเช่นห้ามตัดผมตัดเล็บกลางคืนเพราะจะทำให้ผีบรรพบุรุษกังวลใจแต่ความจริงคือ แสงสว่างในกลางคืนนั้นไม่เพียงพออาจจะเกิดอุบัติเหตุและพลาดตัดโดนเนื้อเล็บเอาได้ หรือจะเป็นข้อห้ามคนท้อง ไปดูคนคลอดเพราะจะทำให้คลอดลูกยากความจริงก็คือไม่อยากให้คนท้องมา เห็นความทรมานของการคลอดลูกอาจจะทำอาการขวัญเสียเอาได้ซึ่ง ความเชื่อโบราณยังมีอยู่ให้เห็นอีกมาก จนปัจจุบันมีการสอนลูกสอนหลานอยู่บ้างเพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ความเชื่อโบราณเหล่านี้จะเป็นกุศโลบายที่คุณโบราณเอาไว้เตือนไม่ให้เกิดอันตรายทุกอย่างมีเหตุมีผล ต่างเช่นความเชื่อ เรื่องการตัดผมวันพุธก็มีหลายเหตุผลที่คนโบราณบอกเอาไว้ 1. เมื่อก่อนสมัยที่เรายังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินจะตัดผมตัดเล็บจะเรียกตัวคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้เข้าวังเพื่อรับใช้จะให้พระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกมาเพื่อตัดผมตัดเล็บก็ไม่ใช่เรื่อง จึงมีคำสั่งเรียกตัวเข้ามารับใช้ให้เป็นประจำ ทำให้นอกพระราชวังไม่มีช่างตัดผมทำเล็บในวันและเวลาดังกล่าว ซึ่งจะเป็นวันพุธ ประชาชนทั่วไปจึงไม่นิยมตัดผมวันพุธซึ่งเป็นวันเดียวกัน เพราะจะเป็นการตีตนเสมอเจ้านาย บางรายก็มีว่าการตัดผมวันเดียวกับเจ้านายนั้น อาจจะนำไปสิ่งไม่ดีมาสู่ตน แต่เนื่องจากเรามีบารมีน้อยกว่าเจ้านายทั้งหลาย 2. คนโบราณสอนกันมาตลอดว่าการตัดผมวันพุธนั้น ไม่เป็นมงคลกับตัวเอง เพราะจะนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น 3. วันพุธถือเป็นวันเกษตร ดังนั้นจึงไม่นิยมทำการตัด ใดๆ เพราะจะขัดแย้งกับความเจริญงอกงาม ก็มีข้อห้ามก็ต้องมีเรื่องพึงกระทำเชื่อกันว่าทำแล้วจะเป็นดีสีแก่ตัว แต่เรื่องของการตัดผมก็เช่นกัน มาดูกันซิว่าคนโบราณเขาว่า ตัดผมวันไหนจะดีและดีอย่างไร วันอาทิตย์ ตัดผมวันอาทิตย์ท่านว่าดีนักแล จะมีอายุยืนยาวร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยออดออดแอดแอด วันจันทร์ท่านว่าจะมีแต่โชคลาภได้ของมีค่าการค้าขายคล่องตัวไม่อดไม่จน วันอังคารตัดผมวันอังคารท่านว่าไม่ดีมีแต่โทษ มีแต่คนปองร้ายศัตรูอาจจะทำให้เจ็บ เลี่ยงได้จงเลี่ยงการตัดผมวันอังคาร วันพุธ ท่านว่าไว้ว่าวันพุธเป็นวันของเจ้านายท่านไม่ควรตีตัวเสมอท่าน การงานจะมีแต่ตกต่ำมีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทขัดแย้งทั้งกับผู้อื่นและคนในครอบครัว คนโบราณท่านไม่แนะนำให้ตัดผมวันนี้ วันพฤหัสตัดผมวันพฤหัสท่านว่าเป็นวันครู เป็นวันมงคลยิ่งนัก เราเทวดาจะมาปกป้องรักษาให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เป็นวันสิริมงคลยิ่งหากไม่ติดธุระสำคัญหนักหนาให้ตัดผมวันพฤหัสบดีนี้ วันศุกร์ตัดผมวันศุกร์ท่านว่าเป็นวันธงชัยทำอะไรจะเริญรุ่งเรือง ตัดผมวันนี้จะมีแต่โชคลาภการค้าการขายดี มีเงินทองไม่ขาดมือใครทำ ค้าขายโบราณท่านว่าตัดผมวันศุกร์จะดีที่สุด วันเสาร์ตัดผมวันเสาร์ท่านว่าเป็นวันมงคลยิ่งนัก ตัดแล้วจะได้ดังสิ่งที่หวัง ประสงค์สิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น นี่แหละความเชื่อแบบโบราณ ในเรื่องใกล้ตัวอย่างการตัดผม เป็นเรื่องที่คนไทยเราควรจะบอกต่อๆกันไป จนเป็นประโยคคลาสสิกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทางที่ดีเชื่อไว้บ้างก็ไม่เสียหาย ถ้ามีเหลือบากกว่าแรงมันแยงตามากนักก็ตัดผมเว้นการตัดผมวันพุธบ้างก็ดี หรือบางทีอาจจะมีได้ยินว่า พุธห้ามตัดพฤหัสห้ามสระอ่ะพี่น้องก็โปรดใช้พิจารณาในการรับชมรับฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สืบทอดเล่าขานกันตั้งแต่มาโบราณโบราณแล้ว ฝากเป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องลูกหลานในยุคปัจจุบัน หากพี่น้องท่านใด FC ท่านใดชอบสไตล์บ่าวป้อม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ